กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเป้เรืองแสนค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะ เป็นวันศุกร์นะคะ วันศุกร์สุดสัปดาห์ค่ะพี่น้อง พี่น้องบางคนก็ว่า โอ้ยใช้ไมค์เถอะไม่ค่อยได้ยินเสียงว่าซั่นบ่ได้ยินอีหลีบ่คะพี่น้อง กำลังถนนหนทางอยู่ค่ะ บางคนก็ว่าบ่ค่อยได้ยินเสียงว่าซั่น <laughs> ก็ขึ้นเสียงใส่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องที่ว่าบ่ได้ลงคลิปเนาะ มื้อวานนี้ก็มีความรู้สึกว่าแสบท้องบ่ทันเซาเลยค่ะพี่น้อง ก็พยายามสิไปหาหมออยู่ เบิ่งอาการก่อน อืม พี่น้องขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้นะคะบ่ว่าสิเป็นก้อยเป้เรืองแสน พี่น้องเอ้ย บางครั้งมามันก็ท้อเดะค่ะพี่น้อง ได้ยินคอมเมนต์ต่างๆมาว่า แย่งแฟนคนอื่น แย่งผัวคนอื่นเข้ามาหรือเปล่าว่าซั้น ตั้งแต่รู้จักกันกับน้องเป้มาเนาะ ก็ถามเพิ่นอยู่เดะ เพิ่นก็บ่เคยเปิดตัว เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดจั่งซี้กับผู้ใด ก็เข้าใจเพิ่นอยู่ แล้วก็เรื่องการไปแห่เทียน เพิ่นเป็นเขยอุบลเนาะพี่น้อง พี่น้องน้องก้อยนี่ก็ภูมิใจนำพี่นำน้อง ที่เพิ่นตุ้มเพิ่นโฮมเพิ่นรักน้องเป้ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ค่ะพี่น้อง ก็พาเพิ่น ก็พาเพิ่นไปถ่ายทำบ่อนหั้นบ่อนนี้ที่เมืองอุบลนะคะพี่น้อง เพิ่นเป็นตัวแทนแล้วก็ยังดูแลให้แทนจั่งซี้นะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ต่างประเทศเราก็สู้ทำงาน บ่ว่าสิลงคลิปใดก็แล้วแต่พี่น้อง น้องก้อยก็บ่เคยแบบว่าเว้าพาดพิงผู้ใดเลยเดะค่ะพี่น้อง ก็ให้น้องไปถ่ายทำ ก็ว่าเป้เจ้าต้องไปถ่ายทำแหน่เด้อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนเบิ่งก็บ่หลาย เราลงหลายหลายคลิปเอาก็บ่เป็นหยัง ต้องขยัน พยายามฝึก พยายามบอกตลอดเลยเด้อค่ะ บอกเลยว่า คนเบิ่งเรา เราก็ต้องขยันทำงานมากยิ่งขึ้น ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน คันผลงานเราดี เราถ่ายออกมาดี พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งเรา ผู้เพิ่นรักแพงเราเพิ่นก็เบิ่งเรา น้องก้อยก็บ่ได้ว่าเพิ่นสิไปเสาะหาผู้นั้นบ่ผู้นี้บ่ เพราะว่าคันมีโอกาสมันก็ได้พ้อกันอยู่แล้วพี่น้อง ในเมื่อเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันเนาะ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นทั้งไอ้คนเก่าของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ที่เพิ่นไปฝากช่องมา เราก็บ่เคยไปพาดพิงถึงเพิ่นเลยเดะพี่น้อง บอกเป้ตลอด เราคุยกันอยู่ตลอดเลยว่า เราลงมาเราบ่เคยไปพาดพิงถึงเพิ่น ถึงเพิ่นสิพาดพิงถึงเราเพื่อสิได้ยอดวิวก็ช่าง เราบ่ต้องไปก้าวก่ายถึงเพิ่น สิ่งที่ผ่านมาอดีตคือเก็บมาเป็นไอ้แรงบันดาลใจ เก็บมาเป็นครูสอนเจ้าของเพื่อสิให้มันดีขึ้น ตัวน้องเป้เองนั่นเพิ่นรู้บ่ทันคนดอกพี่น้อง บางเทื่อนี่พี่น้องคอมเมนต์มากัดเพิ่นมาจั่งซี้ เพิ่นก็ยังจะต้องมาถามน้องก้อยอีกเดะว่า คำนี้มันแปลว่าอิหยังเกาะ เพิ่นว่าอิหยังเกาะแอวดีจนสาวสะหวันนะเขต ไอ้ ลืมบ่ลงว่าซั้น อิหยังคือว่าแอวดี น้องก้อยก็เลยว่า ฮ้วย แอวดีก็สิว่า สีดีซั้นตั่ว ก็เลยว่าจั่งซี้ <laughs> เพราะเราก็คนซื่อเนาะพี่น้อง น้องก้อยก็คนซื่อ เพิ่นเป็นคนซื่อพี่น้อง เพิ่นบ่ทันคนดอก บางครั้ง บางครั้ง บางคำเพิ่นก็ทันอยู่ แต่ว่าบางคำเพิ่นก็บ่ทันคน ญ้อนเพิ่นคนซื่อ บางเทื่อคิดออกมาเว้าแนวใด คิดออกมาเว้าแนวใด ก็บ่แม่นว่าผลดีเดะน้องเป้ ก็เลยว่าจั่งซี้ บางคำเราเว้าออกมาญ้อนเราความซื่อ พี่น้องเพิ่นฟังก็บ่ดี แล้วก็การเพิ่นถ่ายคลิปเพิ่นหาคอนเทนต์มา เพิ่นมาเว้าเสียดเว้าสีมานี่ เพื่อเขาสิได้สร้างยอดวิวขึ้นมา เพื่อเขาสิมีรายได้ขึ้นมาหลายหลาย พี่น้องเอ๋ย คนเบิ่งก็หลายหลาย ยอดวิวเผลอเผลอได้หลายกว่าน้องก้อยเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศอีก ได้หลายแสนของเขาเจ้านั่น ของหนูกับเป้นี่ ของเป้นี่ก็เฮ็ดพอตั้งแต่ได้เลี้ยงครอบครัว เฮ็ดพอตั้งแต่ได้ ได้จุนเจือเจ้าของพี่น้อง บ่ได้แบบว่า อั่น ได้เป็นแสนคือเขาเจ้า เขาเจ้าสร้างคือเฮ็ดขึ้นมานี่ เขาเจ้าได้เป็นแสน แล้วบาดนี้ อั่น เผลอเผลอได้หลายกว่าพี่น้อง ผู้ที่ส่งเงินส่งทอง ผู้ที่ส่งของให้เขาเจ้าอีกพี่น้อง อั่น เราก็บ่ได้ไปพาดพิงเพิ่นดอก อันนี้บอกตรงตรง คันบ่คักอีหลีน้องก้อยก็บ่ออกมาเว้าดอก น้องก้อยบอกกับเป้อยู่ เป้ว่าเซาเซาอย่าไปเว้า ก็เพราะบ่เว้านี่ล่ะ ก็จั่งว่ามันออกมาเป็นแนวนี้ตลอดเลย บ่ว่าสิเป็นเรื่องแถลงอิหยังขึ้นมาทั้งสองคน เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ให้ความรักความแพงกับน้องก้อย บ่ว่าสิเป็นทางครอบครัว บ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องเนาะ ก็ให้ความรักความแพงทั้งสองฝ่าย ส่วนน้องก้อยเอง น้องก้อยก็ค่อยค่อยบอก ค่อยค่อยสอนเพิ่นว่า เออ แบบนี้ดีเด้อ แบบนี้บ่ดีเด้อ จั่งซี้นะ เพิ่นก็เชื่อฟังอยู่ ก็ ก็คิดว่าท่าอีกบ่โดนเด้อเป้ เพราะว่าก็สิเฮ็ดทุกอย่างเพื่อเราสิได้ไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เจ้าก็ต้องสู้ต้องขยัน เฮ็ด YouTube แหน่ เผลอเผลอก็ต้องเราเฮ็ดเพจขึ้นมาอีกแหน่ เพื่อสิสร้างรายได้ เพื่อสิเราสิอยู่ได้ทั้งสองครอบครัว ก็บอกเพิ่นจั่งซี้นะคะ ค่อยค่อยบอกค่อยค่อยสอน เพราะว่าเพิ่นก็อายุยังน้อย ประสบการณ์เพิ่นยังน้อยอยู่ เพิ่นแม่นบางครั้งเพิ่นอาจสิว่า ผมมีประสบการณ์แล้ว ผมมีประสบการณ์ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สิสิ้นสุดมื้อคือสิ้นลมหายใจพู้นล่ะพี่น้อง น้องก้อยก็ว่า เออ การที่มาหาคอนเทนต์มาหาผลประโยชน์จากคนคนหนึ่ง ช่วงเพิ่นมีผลประโยชน์น่ะพี่น้อง เพิ่นสร้างรายได้ให้ทางพู้นหลายแสนบาทนะคะพี่น้อง คันคิดเป็นเงินไทยเรานี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าทั้งยอดวิวแหน่ ทั้งคนติดตามแหน่ แต่ละช่องแต่ละช่องยามมาหาคอนเทนต์กันนี่ สร้างให้หลายแสน บ่แม่นว่าเพิ่นบ่มีผลประโยชน์ นั่นก็เขาเรียกว่าผลประโยชน์เหมือนกันนะคะ การมาถ่ายทำ บ่น่าสิ น่าสิอยู่ไผอยู่มัน สิ่งที่ผ่านมาเนาะ แต่ว่าทางพู้นเพิ่นก็มาแขวะมาหยังทางเรา ทางเราก็อยู่บ่เป็นสุขดอกพี่น้อง ว่าบ่ให้คิด เป้ ส่วนเป้เองก็ว่าบ่ให้คิด บ่ให้คิดมันก็อดบ่ได้ เพราะว่าน้องก้อยมักความถูกต้องเนาะ มักความถูกต้อง มักความยุติธรรม มักอยู่แบบสงบสุขเนาะค่ะ บ่ได้มาแบบว่าอยากสร้างศัตรูกับผู้ใด มันก็บ่ม่วนดอกพี่น้องเอ๊ย สิมาผิดมาพานกัน อยากสิอยู่เมาะเมาะแมะแมะเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ยินแล้ว พอเห็นแล้วจั่งซี้ บ่สบายใจนำค่ะ ถึงเรามีจิตใจบริสุทธิ์ คิดดีทำดี แต่ว่าก็มาคิดอีกอย่างหนึ่งก็ มันห้ามปากคนบ่ได้ มันห้ามปากคนบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่สบายใจนำเพิ่น ก็เลยบอกว่าบ่ได้ดอกว่าซั้น น้องก้อยก็ต้องเว้ากับพี่กับน้องนำแหน่ ก็เลยว่าจั่งซั้นน่ะค่ะ บอกเพิ่น เดี๋ยวน้องก้อยสิคุยเอง เออ พี่ก้อยก็เว้าไปโลดว่าค่ะ ก็คุยกันอยู่เดะค่ะ ตกลงกันว่า เออ เดี๋ยวเอื้อยสิมาเว้าเองเด้อ ก็เลยว่า เพราะว่าน้องก้อยก็เห็นแล้วบ่สบายใจนำ บ่ว่าสิมาคอมเมนต์ในช่องของน้องก้อยแหน่ก็บ่ตอบดอก แต่ว่าก็ลบนะคะเนาะพี่น้อง เพราะว่าว่าเรามาแย่งผัวชาวบ้านเขา แล้วก็บางเทื่อก็มาว่าเราอยู่ต่างประเทศเป็นหยังคือจะต้อง มันห้ามกันบ่ได้ดอกพี่น้อง อยู่ต่างประเทศการสิไปมีความรัก บ่แม่นว่าหนูบ่เห็นเดะ หนู พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่รักแพง พอเห็น เขาก็แคปมาให้เบิ่งแหน่ อิ น้องก้อยก็ ก็ขอบคุณหลายหลายค่ะ ที่ยังเป็นห่วงเป็นใยแต่เราสองคน ก็มีแต่แต่ท่าเบิ่งไป ไปเรื่อยเรื่อยโลดพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็น้องก้อยก็มาเคลียร์ทางพี้เนาะ มา มาเคลียร์แล้วก็มาเฮ็ดงาน รายได้นั่นบ่ได้หลายส่ำเพิ่นอยู่ทางพู้นดอกพี่น้อง อือ เพราะว่าอยู่ทางนี้แค่เงินเพิ่นมันมีค่าซื่อซื่อ น้องก้อยก็เคยบอกมาแล้วว่าก็เฮ็ดงานก็เฮ็ดงานเก็บเงินเก็บห้าเก็บสิบ อั่น เดือนหนึ่งก็สิไผพอปานใด หาค่าบ้านค่าช่องแล้วก็เหลืออยู่พันสองพัน พัน ซึ่งพันสองพันนี่คิดเป็นเงินบ้านเรามันก็ห้าหมื่น คันแม่นสามพันมันก็แสนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สามหมื่นมันก็ล้าน แต่ว่าอยู่ทางพู้นนั่นบ่ ตั้งแต่ เอฟ ซี ส่งของไปให้กับ อั่น เงิน YouTube เขาเฮ็ด แต่เขาได้แสน เผลอเผลอได้หลายกว่าน้องก้อยอีก น้องก้อยเห็นแล้วก็ว่าน่าสิอยู่ไผอยู่มัน เว้ากับเป้อยู่ค่ะ ส่วนน้องเป้ก็ว่า คันแม่นน้องก้อยอยู่นำ น้องเป้เขาอาจจะมีความคิด อาจสิมีความแข็งแกร่งขึ้นมา มามากกว่านี้นะคะพี่น้อง เพราะว่าเห็นแล้วก็มีความรู้สึกที่บ่ดีนะคะพี่น้อง ก็บ่สบายใจ ก็คิดอยู่เดะพี่น้อง ก็อยากลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคุมื้ออยู่ บางครั้งมันก็ท้อนะคะพี่น้อง แต่ว่าก็สิพยายามสู้ พยายามจะลงคลิป มื้ออื่นก็ไปมีโอกาสไปรับใช้พี่น้อง ก็มีงานมาเรื่อยเรื่อยอยู่ค่ะพี่น้อง ก็พอได้ไปนำหมู่อยู่ค่ะ โอ๊ย เห็นแล้วบ่สบายใจนำ น้องก้อยก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่ามันสิดีขึ้นล่ะเป้ ก็เลยว่าจั่งซี้ เราคิดดีทำดีแล้วก็เราคนทำบุญ เบิดคำสิเว้าล่ะพี่น้อง มันจุกเด้ <laughs> ลางเทื่อเราคิดดีทำดี เราบ่เคยไปคดไปโกง เราบ่เคยไปแย่งผู้ใด ตลอดเวลาทั้งชีวิตมานี่ อยู่แต่ในความถูกต้อง มีแต่คนมาต้มมาตั๋วนั่นล่ะ หลาย จั่งว่าก็เว้าสู่เพิ่นฟัง เออ เจ้าสิเป็นแบบนี้บ่ ผมบ่เป็นดอกว่าซั้น เออ พ่อแม่ก็ดีใจนำ เห็นเพิ่นเป็นคนซื่อ เห็นเพิ่นเป็นคนดี บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้อง น้องก้อยก็อุ่นใจนำเพิ่นนำอยู่ค่ะ ผู้เพิ่นเข้ากับทุกคนได้ แล้วก็ภูมิใจในตัวเพิ่น เบิดคำสิเว้าพี่น้อง เว้ามาน้ำตาก็สิไหล บ่แม่นว่าบ่ท้อเด้อพี่น้อง อยู่ต่างประเทศมันก็คิด ก็ซั้นฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรง พ้อกันคลิปหน้า คันเว้าผิดพลาดก็ขอโทษค่ะพี่น้อง สิ่งที่ดีก็สิเก็บมาคิด คำที่พี่น้องเว้า คำที่พี่น้องบอก พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ